ข้าวโพดฝักอ่อนวันหนึ่งต้องใช้8 ถึง 15 ตัน
อันนี้ก็คือเกิดจากประสบการณ์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนที่จะขึ้นคัดได้ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการเลือกไซส์ค่ะ
อันนี้คือ
ตาชั่งสองแขน
เอาแล้วอย่างนี้ทำไมเราไม่ใช้เป็นตาชั่งแบบเป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขอะครับ อันนี้คือกระบวนการอะไรครับ
การเติมน้ำพุงค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับ
เป็นหัวใจของเราเลยนะคะ
ข้าวโพดกระป๋องหนึ่งกระป๋องผลิตยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับก่อนอื่นผมขอเชิญผู้เชี่ยวชาญมาก่อน สวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ค่ะ ชื่อพี่ตั๊กค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
โรงงานกมลรัตน์รุ่งเรืองฟู้ดค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนจ้า
ครับเดี๋ยววันนี้ผมรบกวนพี่ตั๊กพาเข้าไปดูภายในโรงงาน ตั้งแต่ขั้นกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่กระบวนการแรกคือกระบวนการอะไรครับ
รับวัตถุดิบค่ะ เราใช้ทั้งที่เป็นฝักและเป็นท่อนค่ะ วัตถุดิบเราก็ได้มาจากฟาร์ม contract บริเวณรอบๆ ของโรงงานของเราอะค่ะ ผู้ที่ส่งกับเราได้ต้องรักษาคุณภาพที่เรากำหนดไว้ด้วยค่ะ
ครับ เอาแล้วอย่างนี้ทำไมต้องทำ contract farming ด้วยพี่ทำไมไม่ปลูกเอง
ข้าวโพดฝักอ่อนวันหนึ่งต้องใช้จำนวนถึง8 ถึง 15 ตัน ถ้าเป็นฝักมาต้องใช้ถึง 1 กิโล ต้องใช้เป็นฝักถึง 5 กิโล ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการฟาร์ม contract เพื่อส่งเสริมการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย แล้วสินค้าที่เรารับซื้อมาเนี่ยสามารถที่จะส่งออกได้แน่นอน เพื่อให้ฟาร์ม contract ของเรามั่นใจค่ะว่ามีโรงงานรับซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณแน่นอนนะคะ
โอ้นี่ดีมากเลยนะ contract farming ช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปบุกโรงงานพี่ตักเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ไป let's go
ขั้นตอนแรกเราต้องมาแต่งตัวให้เหมาะสมกับการเข้าในลายผลิตก่อน
ครับ
มีการเปลี่ยนรองเท้าเพื่อให้เราสามารถเดินในลายผลิตได้ เพราะในลายของเรามีน้ำเยอะมากทำให้มันลื่น และต่อไปเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนเอี้ยม แล้วก็เดินมาที่กระจกมาตรวจสอบว่าเราแต่งตัวถูกต้องไหม มีเส้นผมออกมาไหมสุขลักษณะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ สำคัญมากความปลอดภัยสำคัญไหมครับที่นี่
สำคัญมาก สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าค้าของเราออกไปลูกค้าจะต้องการันตีได้ ลูกค้าจะต้องมั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยที่ได้ออกไปเนี่ยต้องปลอดภัยสะอาดค่ะ
หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จนะครับ อย่างที่เห็นเลย มีหมวกแล้วก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ล้างมือค่ะ ให้ครบ7ขั้นตอนนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปโรงงานกันนะครับ บ่อน้ำที่อยู่ข้างหน้านี่คือบ่ออะไรครับ
บ่อล้างเท้าค่ะ บ่อที่1จะเป็นบ่อน้ำเปล่านะคะส่วนบ่อที่ 2 เป็นบ่อคลอรีนค่ะ
แล้วบ่อถัดไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงงานแล้วนะครับ
ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เป็นขั้นตอนของการต้มค่ะ เราต้มเนี่ยนะคะ เพื่อให้มันใส่กระป๋องได้ สามารถไล่ออกซิเจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ฉะนั้นกระบวนการนี้สำคัญ ร้อนมากครับ ร้อนมาก ผมยืนตรงนี้เหงื่อแตกพับๆๆเลยนะครับ ร้อนมากจริง แช่น้ำร้อนเสร็จปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้ว เราต้องเอาข้าวโพดที่ต้มเสร็จมา cooling เพื่อให้มันเย็นค่ะ เพื่อให้เราจับได้
โอเคครับ พอ cooling เสร็จปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
การคัดเลือกค่ะอันดับแรกเลยเราต้องมีการคัดแยกสิ่งแปลกปลอม คัดออกให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเราก็จะคัดไซส์ค่ะ
มันจะเป็นสายพานยาวๆอย่างนี้เลยนะทุกคนเริ่มจากหัวเนี่ย อันนี้คือไซส์
เป็นไซส์ใหญ่ค่ะไซส์ใหญ่ก่อน
ใหญ่สุด
ลองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
พอ cooling เสร็จปุ๊บ เอาชุดน้ำมาแล้วก็ลากใส่ราง อันนี้ก็คือเกิดจากประสบการณ์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนที่จะขึ้นคัด ได้คนนั้นๆจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการเลือกไซส์ค่ะน้ำหนักต้องเท่ากันของทุกกระป๋องแต่จำนวนฝักต้องไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อที่โรงงานพี่ก็มีกระป๋องใหญ่เหมือนกัน
จริงๆแล้วมีกระป๋องทั้งหมด3แบบ15 ออน 20 ออน แล้วก็ A10 ค่ะเมื่อกี้สงสัยใช่ไหมคะว่ากระป๋องมาจากไหน
ใช่ครับตะกี้ตั้งแต่ผมเข้าโรงงานมานะเสียงกระป๋องดังเป้งเป้งเป้งตลอดเลยอ๋อกระป๋องมันมาจากข้างบนนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วกระป๋องมาจากด้านนอกค่ะเสร็จแล้วเราส่งผ่านขึ้นมาจากเสาส่งเสร็จแล้วเราก็จะมาผ่านการล้างข้างในเกลียวนะคะในรางในปล่องนะคะมันจะเป็นรางที่ใช้คว่ำกระป๋องเพื่อให้ไอนะคะยิงเข้าไปเสร็จแล้วก็กลับกระป๋องกลับกระป๋องเสร็จแล้วก็ส่งตามรางคัดต่างๆค่ะ
ครับ ก็คือมีทั้งกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กก็คือผ่านตรงนี้หมด
ทุกอันจะต้องผ่านการล้างค่ะ
โอเคครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
เมื่อเราคัดไซส์มาได้แล้วเราต้องมาชั่งน้ำหนักค่ะ
อันนี้คือ
เราชั่งสองแขน
ตาชั่งสองแขนอันนี้คือขวดอะไรผมขออนุญาตหยิบได้ไหม
ค่ะเขาเรียกว่าลูกตุ้มไว้แทนค่าแทนน้ำหนักค่ะ
เอาแล้วถ้าอย่างนี้ทำไมเราไม่ใช้เป็นตาชั่งแบบเป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขอะครับ
จริงๆดิจิตอลก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมของเราเป็นน้ำจะเป็นส่วนใหญ่ความทนทานของ
อ๋อ
กิโลดิจิตอลไม่เหมือนกับกิโลสองแขน
ที่อันนี้ที่เราเห็นเครื่องจักรข้างล่างแล้วมีน้ำปล่อยออกมาอันนี้คือกระบวนการอะไรครับ
การเติมน้ำปรุงค่ะน้ำปรุงคือน้ำที่ใส่ไว้ในวัตถุดิบชนิดนั้นๆตามความต้องการของลูกค้า
น้ำปรุงคืออะไร ถ้าเป็นข้าวโพดพี่ใส่น้ำอะไรครับ
น้ำเกลือ
ก็คือมันใส่จนทะลักงี้เลยพี่
ใส่ให้เต็มอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าเวลากระป๋องเดินทางมันจะมีการสะดุดสะดุดสะดุดใช่ไหมคะกระป๋องต้องการ headspace ค่ะ
พอกระป๋องมันเข้าไปในเครื่องเสร็จปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
อันนี้พอเราเติมน้ำปรุงเสร็จแล้วเราจะผ่านรางไล่อากาศหรือว่าราง exhaust เพื่อไล่อากาศค่ะก่อนการปิดฝาค่ะ
ปิดฝาด้วยวิธียังไงครับ
เรามีเครื่องปิดฝาเรียก seamer ค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นนะพอมันออกปิดฝามาเรียบร้อยแล้วผมเห็นมันมีน้ำฉีดด้วยมันคือน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่าค่ะเพื่อล้างคราบเกลือให้มันสะอาดนะคะเพื่อไม่ให้เป็นคราบ
อันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับที่เห็นเครื่องจักรอยู่ข้างหลังผมนะอันนี้คือขั้นตอนอะไรครับพี่ตั๊ก
ฆ่าเชื้อค่ะเป็นหัวใจของเราเลยนะคะทุกขั้นตอนเราสะอาดหมดแล้วค่ะแต่ว่านี่เรียกว่าขั้นตอนของการฆ่าเชื้อโดยที่เราจะให้มั่นใจว่าในกระป๋องเราไม่มีเชื้อที่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้กระป๋องนั้นจะไม่บวมสามารถที่จะเก็บรักษามีอายุในการจัดกินได้ถึง3
อันนี้ ให้ ครับ
ปีค่ะ
แล้วถ้าข้างในเนี่ยสามารถเก็บได้ประมาณกี่กระป๋องครับ
ตามแต่ละไซส์ไม่เท่ากันค่ะอันนี้เรียกกระป๋อง15 ออนซ์ 1ตะแกรงจะได้660ค่ะ
ถ้าเต็มเลยได้ประมาณกี่กระป๋อง
หม้อนี้จะได้3ตะแกรงถ้า3ตะแกรงก็จะได้1,000 กว่า
ใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่พี่
sterilize ของข้าวโพดเราใช้121 องศาค่ะ
ใช้เวลาฆ่าเชื้อนานไหมครับราวๆประมาณสัก10 นาทีได้ไหมฆ่าเชื้อ
2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่มีเชื้อโรค1,000,000%นะครับโอเคพอเราฆ่าเชื้อเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
เอามาตากแห้งค่ะพอมันแห้งแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลงพาเลทเพื่อจัดเก็บอะค่ะลงตามละไซส์ก่อนเข้าที่จะเข้าสต็อกค่ะ
คือมันเป็นเครื่องแบบปั่นแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเส้นแบบเป็นเชือกฟางเอาไว้ปัดฝุ่นตามกระป๋องนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเป็นขั้นตอนการติดฉลากเพื่อจะส่งไปให้ลูกค้านะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะเราต้องมีการเตรียมสินค้ากึ่งสำเร็จรูปขึ้นมาก่อนของที่เราปัดมาแล้วถูกไหมคะเสร็จแล้วเราต้องส่งเข้าโกดังเข้าโกดังอย่างน้อยคือ14
ครับ
วันเพื่อเป็นการ incubate time เพื่อให้เรามั่นใจว่าสินค้านั้นปลอดภัย 100% แน่นอนเสร็จแล้วเราต้องเป็นการ ink code ink วันที่ผลิตและวันหมดอายุ
อ๋อพอเสร็จนี้ปุ๊บมันก็จะไปอยู่ใน warehouse และนี่นะครับคือขั้นตอนทั้งหมดในการผลิตข้าวโพดกระป๋อง 1 กระป๋องนะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ เห็นว่ายากไหมครับ ถ้ายากขอคนละ1คอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอหัวใจคนละดวง ใครที่อยากทำ OEM นะครับพี่ตักก็รับเหมือนกัน
ค่ะได้ค่ะติดต่อทางโรงงานได้เลยนะคะโรงงานมีเพจกมลรัตน์รุ่งเรืองฟู้ดค่ะ
พี่ตัก รับอะไรบ้างครับสำหรับ OEM
เป็นผักและผลไม้ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับ อยากผลิตเป็นเจ้าของผลไม้กระป๋องนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยครับ และยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ